สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยนะฮะสำหรับคันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าถูกใจวัยรุ่นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับในส่วนของคันนี้นะครับได้เป็นในส่วนของ Honda Jazz นะครับ หนึ่งจุดห้า เอส วี นะครับคันนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะครับปี สองพันสิบสองจุดสิบสาม นะครับคันนี้นะครับทางเพชรยนต์เสนอขายอยู่ในราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับและที่สำคัญนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวนะครับเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงใช้งานด้วยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดตัวรถคันนี้เป็นยังไงนะครับมาชมกันในคลิปนี้เลยนะครับในส่วนของคันนี้ ในส่วนของคันนี้นะครับก็ในส่วนของกระจังหน้านะครับคันนี้ยังเป็นโฉมเดิมอยู่นะฮะกระจังหน้าจะเป็นแบบรังผึ้งนะครับสีเทาเมทัลลิกนะครับสีเทาเงานะครับมีโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางนะครับในส่วนของชุดโคมไฟนะครับชุดโคมไฟหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะครับเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับตกแต่งอยู่ที่ภายในนะครับชุดโคมไฟนี่ใสๆเลยนะครับเดิมๆสวยๆเลยนะครับและก็ในส่วนของคันนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะครับขาดไม่ได้แน่นอนนะครับในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกมีให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับชุดแต่งนะครับสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันนะครับสำหรับคันนี้ก็สวยงามมากนะครับเป็นรถมือเดียวนะฮะผู้หญิงใช้ด้วยนะครับคันนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น โลเท่านั้นนะครับในส่วนของล้อและยางนะครับคันนี้เป็นแม็กอลลอยนะฮะเดิมแท้จากโรงงานนะครับเป็นแม็กซีรูขอบสิบหกนะครับในส่วนของยางเนี่ยได้เป็นยางมิชลินนะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับสัปดาห์ที่ สามสิบ เลยนะครับเป็นยางใหม่ๆนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับรหัสยางคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแปดห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับก็เป็นยางแก้มเตี้ยนะครับสำหรับคันนี้ก็ตกแต่งสวยงามนะครับสีเดิมเดิมๆทั้งคันนะครับโครงสร้างบอดี้เดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับในส่วนของซุ้มล้อเนี่ยครับก็จะเป็นซุ้มล้อเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับภายในเดิมหมดเลยนะครับอันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับอาจจะเลอะเปื้อนเล็กน้อยนะครับอันนี้พอเข้าปุ๊บเราก็มาทำรีวิวให้ดูเลยนะครับว่ารถเดิมๆที่เข้ามาแตะร้านเรานะครับเป็นคัดคุณภาพเกรด เอ อย่างที่พูดกันหรือเปล่านะครับในส่วนของกระจกมองข้างนะครับจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นกระจกแบบปรับพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคันนี้ก็เจ้าของเดิมนะครับก็ติดในส่วนของฟิล์มนะครับก็ประมาณ หกสิบ รอบคันนะครับแล้วก็ในส่วนของคิ้วกันสาดเนี่ยมีให้เรียบร้อยทั้งสี่บ้านนะครับแล้วก็ในส่วนของสเกิร์ตนะครับชุดแต่งนะครับรอบคันเช่นเดียวกันนะครับมือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของคันนี้กันต่อเลยนะครับสำหรับในโฉมของด้านหลังด้านหลังคันนี้นะครับก็ถือว่ายังเป็นรุ่นที่สวยงามนะครับเวลาเราไปทำแต่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างสวยนะครับสำหรับโฉมนี้ นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามด้านบนนะครับติดในส่วนของสปอยเลอร์นะครับไล่ฝ้าพร้อมนะครับแล้วก็มีในส่วนของที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้ด้วยนะครับโลโก้ต่างๆนะครับอยู่ครบเลยนะครับคันนี้ก็มีในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ถึงสี่จุดกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีในส่วนของไฟทับทิมนะครับให้ครบพร้อมเลยนะครับคันนี้ก็เสาอากาศนะครับจะเป็นแบบอ่าเป็นเสาอากาศยื่นออกมานะครับชุดโคมไฟท้ายนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับมีไฟเลี้ยวไฟถอยตกแต่งอยู่ที่ภายในนะครับสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างของฝากระโปรงหลังคันนี้กันก่อนนะครับ เปิดมาคร่าวๆนะครับรถสะอาดมากนะครับอันนี้เป็นรถที่เข้าใหม่นะครับย้ำอีกครั้งนะครับเป็นรถที่เข้าใหม่ถาดรองพลาสติกได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับคันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างครบครันเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะครับมีให้ครบถ้วนหมดเลยนะครับแล้วก็จุดเม็ดอาร์ตนะครับรอยซีลทางมะพร้าวเนี่ยเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับในส่วนของยางอะไหล่นะครับจะเป็นล้อกระทะนะฮะเป็นล้อกระทะนะครับโครงสร้างเดิมทั้งคันนะครับรับประกันโครงสร้างว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับรอยซีลจุดเม็ดอาร์ตรอยเชื่อมนะครับเดิมแท้ทั้งหมดนะครับ ตัวน็อตฝากระโปรงท้ายไม่มีร่องรอยของการถูกถอดถูกแกะถูกไขเลยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับเป็นฝากระโปรงเดิมแท้ๆนะครับจากโรงงานนะครับจากป้ายแดงนะครับ อ่าคันนี้สวยมากนะครับเป็นรถมือเดียวนะครับใครสนใจคันนี้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับหรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะครับคันนี้ตั้งอยู่สำนักงานใหญ่กรุงเทพนะครับมีนบุรีซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับในส่วนของกุญแจเนี่ยจะเป็นรีโมทนะฮะเป็นรีโมทนะครับแต่ยังเป็นดอกไขอยู่นะครับสำหรับรุ่นนี้ นะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับมาดูภายในกัน เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์เลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับได้ดูเลขไมล์กันด้วยนะครับ เครื่องยนต์ดีนะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับเดี๋ยวเริ่มกันที่แผงประตูกันก่อนนะครับ ในส่วนของแผงประตูนะครับเป็นโทนสีดำล้วนทั้งหมดนะครับที่พักแขนจะเป็นหนังนะครับเดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงนะครับกระจกปรับขึ้นลงออโต้นะครับระบบ central lock นะครับมีลำโพงด้านล่างให้หนึ่งตัวนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับถัดเข้ามานะครับด้านในนะครับก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วนะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับปรับพับไฟฟ้านะครับเป็นกระจกมองข้างนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยหนังนะครับแบบสามก้านนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะครับก็จะได้ในส่วนของอ่า paddle shift ให้ด้วยนะครับเป็นเกียร์ทดนะครับหรือว่าอ่าเป็นเกียร์ที่สามารถปรับขึ้นลงเองได้นะครับในการใช้งานนะครับก็ค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับ มาดูในส่วนของชุดเรือนไมล์กันบ้างนะครับ ชุดเรือนไมล์นะครับคันนี้นะครับไมล์แท้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบหก โลเท่านั้นนะครับถือว่าน้อยมากๆนะเฉลี่ยวิ่งปีละประมาณ หมื่น กว่าโลนะครับจะเป็นโทนสีดำตัดกับสีส้มนะครับ ในส่วนของคอนโซลนะฮะจะได้เป็นสีเทานะครับตัดกับสีดำนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ เครื่องเล่นเนี่ยเป็นวิทยุซีดีเดิมแท้จากโรงงานนะครับสามารถนะครับเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้ครบถ้วนนะครับแอร์นะครับจะตกแต่งอยู่ด้านข้างนะครับยังเป็นแอนะล็อกปรับมืออยู่นะครับในส่วนของด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะครับแล้วก็ช่องชาร์จไฟให้หนึ่งช่องนะครับเกียร์ออโต้นะครับสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของเบาะนะฮะเบาะนะครับจะได้เป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังสีดำนะครับเดินได้ด้วยตะเข็บสีแดงนะครับอันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับสภาพเบาะนะคันนี้ก็มีรอยแตกมาเล็กน้อยนะครับตรงนี้เราเก็บงานให้นะครับไม่ต้องห่วงเราจะปูหนังใหม่ให้เลยทั้งเบาะนะครับรถสวยอย่างแน่นอนนะครับเป็นเบาะหนังแน่นอนนะครับแล้วก็ยังเป็นเบาะหนังนะครับปรับมือแอนะล็อกปกติทั่วไปอยู่นะครับในส่วนนี้นะฮะภายในนะครับก็ถือว่าค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับแล้วก็เบาะหลังเนี่ยสามารถพับได้นะฮะสามารถพับได้นะครับ อ่ะมาดูด้านหลังกันนะครับก็ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับเดินได้ด้วยตะเข็บสีแดงเช่นเดิมนะครับเบาะหนังด้านหลังเนี่ย สภาพเนี่ยยังพร้อมใช้งานอยู่นะครับไม่มีรอยฉีกขาดรอยยับนะครับจะมีแค่เบาะของฝั่งคนขับอย่างเดียวนะฮะที่มีรอยแตกนะครับเพราะว่า รถคันนี้น่าจะเป็นรถใช้นะครับแค่คนขับคนเดียวนะครับไม่ได้บรรทุกอะไรนะครับในโซนของด้านหลังนะครับเบาะพับได้นะครับเป็นแนวราบนะครับเป็นแนวราบ นะครับถ้าอยากให้พับลงไปเลยเนี่ยอาจจะต้องขยับเบาะหน้านิดหนึ่งนะครับเพราะว่า พื้นที่นะครับถือว่าโอเคเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของหลังคา นะฮะหลังคานะครับก็จะเป็นหลังคาเดิมแท้จากโรงงานนะครับไม่มีรอยขีดเขียนหรือว่ารอยเจิมนะครับสำหรับคันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับเจ้าของเก่าคันนี้นะครับเป็นรถบ้านนะฮะเป็นรถบ้านผู้หญิงใช้นะฮะ นะครับเป็นรถบ้านผู้หญิงใช้นะคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์ของคันนี้กันต่อเลยนะครับว่ายังเดิมยังสวยแท้ขนาดไหนนะครับ มาดูเครื่องยนต์กันนะครับแล้วก็โครงสร้างนะครับโอ้โหสวยมากนะครับอันนี้นี่ผมได้เห็นพร้อมกับลูกค้าเลยนะสำหรับคันนี้นะครับผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่อง ไอ วี เทค นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับเครื่องยนต์สี่สูบนะครับในสภาพเครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างแห้งนะครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเลยนะครับแล้วก็เครื่องนิ่งมากนะฮะเครื่องนิ่งมากมี เอ บี เอส ให้ครบถ้วนนะครับรอยแต้มสีนะครับเดิมๆแท้ๆจากโรงงานครบถ้วนนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องตัวน็อตคานด้านในนะฮะน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีร่องรอยของการขยับถูกถอดถูกไขเลยนะครับเป็นรถสีเดิมทั้งคันนะครับสำหรับคันนี้นะครับในส่วนของตัวน็อตคานหน้านะครับคานหน้าก็เป็นคานเดิมนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาน็อตไม่มีขยับเลยนะฮะจุดเม็ดอาร์ตชัดเจนทั้งหมดนะครับแบตเตอรี่ยังใช้งานได้นะฮะแบตเตอรี่ยังพร้อมใช้งานนะครับสภาพห้องเครื่องเนี่ยถือว่าค่อนข้างสะอาดนะครับอันนี้ก็เป็นห้องเครื่องที่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับคิดว่าน่าจะเป็นรถใช้ในตัวเมืองนะวะนะครับเพราะว่าขี้ดินขี้โคลนเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะฮะขี้ดินขี้โคลนนะฮะไม่ใช่ขี้คนนะครับขออภัย นะฮะเออฝากระโปรงเดิมนะครับสติกเกอร์มอกอยู่ที่จุดเดิมรอยซีลต่างๆเนี่ยเล็บจิกเข้าปกติเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับใครสนใจนะครับโทรมาเลยนะครับที่เบอร์ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะครับคันนี้นะครับจอดอยู่สำนักงานใหญ่นะครับกรุงเทพนะครับมินบุรีซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับบริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับและก็สาขาสองของเรานะครับตั้งติดถนนใหญ่เสรีไทยเหมือนกันนะครับอยู่หน้าปากซอยเสรีไทยเก้าสิบห้านะครับสำหรับคันนี้ Honda Jazz นะครับ หนึ่งจุดห้า เอส วี นะครับรุ่นรองท็อปปี สองพันสิบสองจุดสิบสาม ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมไอเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ